สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับ น้องเอมาแล้ว <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับเมื่อนี้น้องเอจะพาเลาะครับผม วันนี้น้องเอจะพาไปเลาะวิลล่านะครับ ไปหาซื้อผักแล้วก็ไปหาซื้อน้ำกินมากินครับ ผมแต่ว่าอันดับแรกนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้อยนะครับ จากเยอรมันนะครับ ผมที่โอนเงินนะครับ ส่งเวสเทิร์นยูเนียนนะครับ ผมมาสั่งขนมจีนอบแห้งน้องเอมาแล้วนะครับ ผมขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณพี่น้อยนะครับ ที่อุดหนุนนะครับ ประเดิมประเดิมเลยวสันพี่ประเดิมให้เลยน้องซ้ายลาวสันขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณพี่น้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะ ไป เอาเงินที่เวสเทิร์นยูเนียนนะครับ ที่ไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ไปส่งของด้วยแล้วเอจะพาไป เดิน market นะครับวิลล่ามาร์เก็ตนะครับผมเดี๋ยวตามไปเลยครับ
ตอนนี้น้องเอก็อยู่ที่ เอ่อไปรษณีย์นะครับผมไปรษณีย์อุดรนะ อยู่สาขายูดีทาวน์นะครับ อืม เดี๋ยวรอรอเรียกคิวนะครับ แล้วก็ ทำการรับเวชเชิลนะครับ
จริง ตอนนี้ก็ออกมาจากไปรษณีย์แล้วนะครับ ผมก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้อยเยอรมนีนะครับ ผมขอบคุณพี่น้อยที่อุดหนุนนะครับ ผมได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อย ขอบคุณนะครับที่ เป็นกำลังใจให้น้องเอนะครับ บอกว่าจะอุดหนุนแล้วก็ประเดิมให้น้องเอนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ผมเดี๋ยวน้องเอของแพ็คเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องเอ ถ่ายส่งให้ดูนะครับ แล้วก็ส่งไปให้นะครับ ผมส่งไปให้บุรีรัมย์ส่งไปให้ส่งไปบุรีรัมย์นะครับ ผมก็เรียบร้อยแล้วครับเวสเทิร์นยูเนียนนะครับ จากพี่น้อยเยอรมันนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ เมตตาและก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาน้องเอนะครับ ที่กำลังจะสั่งมาหรือกำลังที่จะคิดจะสั่งก็แล้วแต่นะครับ ผมขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณนะครับ ผมเดี๋ยว เราจะไป วิลล่ามาร์เก็ตนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ้งผักนะครับ ไปเบิ้งน้องเออยากกินสลัดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งวิลล่ามาร์เก็ตกันนะครับผมเดี๋ยวไปเลยครับ
ซึ่งตอนนี้น้องเอกอะ ก็ถึงในวิลล่ามาร์เก็ตแล้วนะครับ อู้อาหารญี่ปุ่น น่าลองน่าลองไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทไข่กุ้งก็หกสิบห้าบาท ตอนนี้ก็อยู่ในวิลล่ามาร์เก็ต นี่ เจอแล้วจ้าอาหารที่ลดหุ่น ที่จริงเดี๋ยวไปซื้ออันเออเดี๋ยวไปซื้ออันไปนึ่งที่ร้านดีกว่า เดี๋ยวไปซื้อที่ตลาดแล้วไปนึ่งดีกว่าซื้อเป็นหัวเลยหัวละยี่สิบบาท ข้าวหน้าแซลมอนก็มีนะครับ เดี๋ยวน้องเอจะพาไปดูผักนะครับ ตอนนี้ก็ อุ้ยสตรอเบอรี่ เดี๋ยวน้องเอจะพาพาไปดูผักอันนี้จะเป็นผลไม้นะครับ พวกฟุต ฟุต อ่าต่างๆนะครับผลไม้ ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องคุณนะ ผลไม้นำเข้านะครับอ่าน้องเอลืมบอกว่า อยู่นี้จะเป็น วิลล่าที่นำเข้านะครับเป็นพวก ของนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ถ้าส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นผลไม้ที่แบบนำเข้าอันนี้จาก เกาหลี ก็ดูแบบดูพวก TikTok หรือว่าดูพวกอะไรที่แบบว่าพี่ๆเขาไปทำงานที่เกาหลีเนาะที่เก็บนะมาอยู่นี่แล้วนะครับ เมืองไทยก็ได้กินนะ อันนี้เป็นส้มๆอันนี้สองร้อยกว่าบาท ไปหา เนี่ยดู อันนั้นพี่น้องโอ้หลากหลายโอ้ sorry พันสองจ้า สี่ร้อยกว่าบาท อันนี้น้องเอ็มมาให้เบิ่งนะครับอยู่เมือง นอกเมืองนาอ้าย บีสลูส หัวน้อยๆเป็นตะยำกรอบๆดีแท้นี่ ดูก่อนว่าเหี่ยวไหม หัวอ่อนๆเลยนะจ๊ะ บีทรูทจ้ะ ผักอยู่นี่ก็ค่อนข้างจะจะได้เรื่องเหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ใส่นี่ นี่หกสิบห้าบาท เดี๋ยวน้องเอจะกินสลัดอันนี้ ตอนนี้เป็นผักพวกสลัดโรสแมรี่ก็มีนะครับ โรสแมรี่ พวกของที่อยู่เมืองนอกแบบมีหมดเลย หอมไง พาสเล่ อันนี้พาสเล่ที่เขาเอาไปใส่ เนี่ยน้องเอสนใจอันนี้นะครับ เดี๋ยวไปถามราคาก่อน นี่ก็จะเป็นพวกเนื้อ ต่างๆนะครับ มาแล้ว ดูแซลมอนกัน อืมแซลมอน จวดจวดจ้า น้องเอเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับ น้องเออาจจะเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ก็ มาให้เบิ่งครับ แต่ว่าช่วงนี้คนน้อยมาก คนน้อยเพราะว่าอ่าไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ ก็จะเป็นพวก เดี๋ยวน้องเอจะไปซื้อ เดี๋ยวน้องเอจะไปซื้อเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ฟักทองอยู่ตลาดไปนึ่งไปกินตอนเย็นนะครับ น้องเอจะลดหุ่นแล้ว โอ้ย มันกุ้งเสวย อนาคต ขนมจีนน้องเอมาแล้วอาจจะมาอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ <laughs> เอาใจช่วยด้วยนะครับพี่น้อง <laughs> อนาคตขนมจีนน้องเอมาแล้วอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ <laughs> ช่วยดันช่วยยูน้องเอเนเด้อจ้า ซื้อเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ดีกว่าหิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วเดี๋ยวน้องเอไปกินไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับ นี่น้องเอก็มาจ่ายตังค์แล้วนะครับ ก็ได้ ผัก ผักแล้วก็จะเป็นพวกอันนี้นะครับแล้วก็บีทรูท กล้วยอบกล้วยตาก แครอทน้อย แล้วก็ผักประมาณนี้นะครับ ชึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ วิลล่ามาร์เก็ต เช็คเช็คเดี๋ยวขออนุญาตเช็คตังก่อนนะครับ โอ้ก็ถึงรถแล้วนะครับ ผมก็ได้แล้วนะครับ ตริง ผักไปกินกับแก้วนะครับผม ก็น้องเอก็ไม่ได้มาอวดมาอ้างอย่างนะครับน้องเอก็แค่แบบว่าอยากอยากจะมารีวิวของแบบว่าที่สะดวกซื้อนะครับผมแต่ปกติแล้วน้องเอก็กินผักตลาดอันละครับ แต่อันนี้มันก็เป็นแบบว่ามันราคาบ่แพงนะครับพี่น้องอันนี้ก็สี่สิบบาทนี่สี่สิบบาทครับ อันนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทจังสี่นะครับ มันกับบริตังอันนี้ก็ยี่สิบบาท จังสี่นะครับ มันก็เป็นราคาที่ตลาดพอซื้อได้นะครับน้องเอบริแบบว่าบริซื้อแบบผักกินเทละร้อยสองร้อยอย่างนี้นะครับผักก็คือผักนะครับ ก็ก็เลือกเอาที่แบบมันมันโอเคนะครับ ผมก็ ก็กินกับแบบว่า บางครั้งมันก็อาจจะแบบว่าสะอาด ปลอดภัยอย่างสิกับแบบ ถามว่าผักตลาดก็กินว่าก็กินครับก็กินปกติแต่ว่าน้องเอมารีวิวให้เบิ่งซื้อ มารีวิวให้ดูนะครับ ว่าอยู่ที่ในอุดรตลาดวิลล่ามาร์เก็ตนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีถุงแบบนี้ให้นะครับ ถุงผ้ารถเนาะสวยนะครับ ผมเอาละครับขอบขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ เดี๋ยว น้องเอวันนี้น้องเอพาเราะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและขอบคุณที่ฮักแพงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นอีหยังแล้วก็ฝากติดตามฝาก ฮักฝากแพงขนมจีนอบแห้งน้องเอมาแล้วเด้อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย